สวัสดีครับ จะมารีวิวนะผม เจ้าเชฟนะครับสี่ประตูนะครับ ปีศูนย์ห้านะครับผม แปลงหน้าตาหวานนะครับ สวยๆนะครับ เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายนะครับผม แอร์เย็นเพลงเพราะนะครับผม ภายในสวยๆเลยนะครับ มีคาร์บอนสวยๆอย่างนี้เลยนะครับผม กระจกไฟฟ้าขึ้นลงได้ปกติทั้งหมดสี่บานนะครับ มองข้างปรับไฟฟ้า จอนะครับ เครื่องเล่นจอ Android นะครับ พวงมาลัยแต่งนะครับ วัดบูธนะครับผม ประมาณนี้ครับเบาะหนังนะครับสวยๆ ประมาณนี้ รถบอดี้เดิมๆบางๆทั้งคันนะครับผม นี่ประมาณนี้เลย ภายในสวยมากนะครับ สวยๆเลยใครหาใช้งานไม่ผิดหวังแน่นอนครับ ทรงหล่อๆเลยนะครับผมยีราฟเลยพร้อมลุย นะครับ ประมาณนี้ สวยๆเลยครับ ล้อขอบสิบแปดนะครับผม ล้อขอบสิบแปดนะครับ เครื่องยนต์นะครับเป็นสองพันห้านะครับ อัพสามพันนะครับผม อันนี้สองพันห้าอัพสามพันเรียบร้อย มีเทอร์โบอินเตอร์นะครับ ระบบน้ำมันคลัตช์ทองแดงนะครับ remap กล่องหลักนะครับ เรียบร้อยนะครับหม้อน้ำปีเนียมพัดลมไฟฟ้านะครับผม ท่อเลสทั้งเส้นนะครับ ฝาหน้าคาร์บอนนะครับ นี่ครับ ทรงหล่อๆโคตรๆนะครับผม รถขับมันมากนะครับ บอกเลย ราคานะครับเบาๆนะครับคันนี้ใครหาใช้งานนะครับ เอาไปหนึ่งแสนนะครับสี่หมื่นนะครับเก้าพันบาทนะครับหนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพันบาทเท่านั้นนะครับผม เล่มเอกสารชุดโอนครบนะครับ รถบ้านชื่อบุคคลนะครับผม ภาษียังไม่ขาดนะครับ ดูรถได้ที่อยุธยาเสนานะครับผม สนใจพูดคุยสอบถามได้นะครับ บริการส่งถึงบ้านนะครับผมใกล้ๆขอให้บอกนะครับผม ยินดีครับผม ขอบคุณครับ